ทดสอบขาตั้งกล้องครับ มีแต่ตัวแหล่ๆครับไก่ หมอว่าสิบ่สั่นคือตอนใช้มือถ่ายเด้อครับ อาจจะนิ่งขึ้นดูธรรมชาติขึ้นจักหน่อยครับ ฝากบอกหน่อยเด้อครับว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ครับ ขาตั้งกล้องสั่งจาก Lazada ครับ สามร้อยกว่าบาท แต่ก่อนใช้มือจับโทรศัพท์ถ่ายครับ มันอาจจะสั่นอาจจะเขย่าแหน่หลายอย่างครับ ตอนนี้ก็อาจจะนิ่งขึ้นแหน่ครับ กำลังหัดใช้หัดปรับอยู่ครับ ออกแนวสารคดีสัตว์แหน่จักหน่อยเด้อครับนี่ครับ เออ จั่งใดก็ถ่ายก็ถ่ายเล่นซะไปเลยครับ เอาเป็นคลิปเลี้ยงไก่ไปเลยครับมื้อนี้ อืม บ่งามดอกครับให้กินแต่เศษผัก อาจจะบ่คลื่นไส้ลายตาคือตอนเอามือจับโทรศัพท์ถ่ายเด้อครับ จะได้ความนิ่งกว่ากัน ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกไก่ไข่เด้อครับ มีลูกไก่ไข่อยู่ประมาณยี่สิบตัว เนี่ย วัยรุ่นหัดห่าวครับ ทดสอบระบบกล้องครับเอาลูกไก่ไข่ มาแล้วครับ มาดูเป็นภาพมุมสูงแล้วนะครับเด้อ เดี๋ยวเครื่องอัดอาหารเม็ดมากผมจะ ทดสอบให้เบิ่งครับ ตอนนี้กินอาหารสำเร็จไว้กัน ประมาณสองเดือนครับชุดนี้ ติดคนครับ ติดคนติดเจ้าของ ต่อไปนี้ช่องผมก็สิบ่ไล่ตายแล้วครับ <laughs> เออ ทรงสินิ่งดีกว่าอั่น มือเราจับ นะ การหันการหยังก็สิ smooth กว่ากันเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็สิกระตุกแหน่ครับเพราะว่ามันยังฝืด ผมบ่ได้ปรับหลวมอย่าให้มันหลุด จีบสาวโชว์กล้องครับ เลี้ยงบ่หลายดอกครับ บ่ไหวค่าอาหารแพงคัก ร้อนหลายก็เข้าร่มครับ ไม่ก็ไม่ก็ ไม่ก็โซ่กล้องดีแท้ๆจีบสาวโซ่กล้องครับ อืม หวาน ฮ้อนเนี่ยมื้อนี้ครับ เหงื่อแตกสดๆครับขนาดนั่งอยู่ในร่ม ไก่ตอกไก่ง่วงไก่ไข่ครับ ไก่บ้านผมบ่ไปหน้าแล้ว มันมักบินไปบ้านผู้อื่นหลายครับ ล้อมด่างไว้เอาบ่อยู่เลย ขนาดไก่ตอกบินจริงๆยังบ่บินออกด่างครับไก่บ้านนี่ออกอย่างเดียว ไปมั่วเฮือนเขาเจ้าครับเลยไปถิ่มไว้หน้าซ้ำครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆมีหยังให้ถ่ายผมก็สิไปถ่ายมาให้เบิ่งครับ ส่วนมากก็เน้นแต่อยู่บ้านครับบ่ค่อยว่างไปทางอื่น ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับเด้อ